สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัย เดอะบัว JO ทู Official ค่ะ พี่น้องคะมาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อบุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เตรียมงานเตรียมการกันมามื้อมื้ออื่นนี่สิเป็นมื้อสุกดิบ มื้อฮื้อนี่สิเป็นมื้องานเนาะพี่น้องคะวันที่ สามสิบ จะเป็นมื้อฉลองเนาะ แต่ว่าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็คึกคักมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะพี่น้องคะ เพราะว่าแม่หน่อยก็อยู่เตรียมงานเตรียมการตลอดเวลาก็จะมีพี่หมอนอิงกับพี่แองจี้แล้วก็ พ่อเอกนะคะ ดูดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเดินสาย รับงานเหมือนเดิมปกตินะคะ พี่น้องคะแต่ว่า ก็มีการแบ่งที่แม่บัวได้ยินมาเนาะมีการแบ่ง เอาเวทีวงสองไปตั้งไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้เมื่อยทีมงานแล้วก็ เพราะว่าวันนี้เล่นถูกอยู่ที่ชัยภูมินะคะ มันก็ไกลกันเอา วงหนึ่งเอาวงสองเวทีวงสองก็ว่างอยู่ไปตั้ง ช่วยกันนะคะ ออกงานช่วยกัน ประมาณนี้นะคะเนาะเพราะว่าเพราะการใช้กับไปประจำการอยู่หลายมือละค่ะพี่น้องคะสำหรับบุญกฐินวันนี้นะคะ ไปรับแขกไปต้อนรับแขกพ่อพ่อแม่แม่ เอา ของเอาอีหยังไปซอยบุญกฐินนะพี่น้องคะปีนี้จัด ตั้งกองบุญอยู่บ้านอีหลาเพิ่นจัดงานจัดการแบบใหญ่มากเลยค่ะ เสียดายแม่บัวไม่มีคิวที่จะไปต้นเดือนนะคะ มีคิวที่จะไป อีสานกลางเดือน ก็เลยบ่ได้เดินทางไปเนาะพี่น้องคะแล้วก็ ดีใจที่แม่แม่ได้ไปเนาะแล้วก็เห็นแม่แม่เห็นมีป้าแขกด้วยนะคะ สาธุบุญกับป้าแขกเห็นเอา หมอนบ้านเฮาก็สิมีหมอนมีหยังไปไปเพาะไปโม้บุญเนาะพี่น้องคะ ขึ้นชื่อของยโสธรนะคะ เป็นหมอนขวานผ้าขิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิวสัน ดีใจเนาะสาธุบุญสำหรับผู้ใดที่ไปเห็นแม่แม่เพิ่นเอาของไป ทำบุญน้ำเฮากะอิ่มอกอิ่มใจเลยพี่น้องคะ แม่บัวดูคลิปพ่อกันชัยเนาะเห็นมีแม่แม่เพิ่นเอา หมอนไปโฮมบุญน้ำบางคนกับผลไม้เต็มคันรถพี่น้องคะบักไม้บักไหลไปซอยกันไปซอยบุญซอยงาน ที่เพิ่นว่าบุญกฐินนี่เฟี้ยงเดียวสลึงเดียว ก็ได้โฮมบุญน้ำเพิ่นก็ได้บุญเนาะพี่น้องคะมันอยู่ที่จิต จิตที่เราไปเราบริสุทธิ์ของที่เราไปก็จะบริสุทธิ์ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเนาะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้อีหลาเล่นอยู่ที่ชัยภูมิเนาะ กะทางบ้านก็เตรียมงานทางทำหน้าที่ก็ทำหน้าที่ไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะแต่แม่บัวก็อยากมี มีเรื่องนึงอยากเว้าให้กำลังใจเนาะ สำหรับพี่หมอนอิงแม่บัวอยากให้กำลังใจพี่หมอนอิงนะคะ ก็ได้อ่านข่าวอ่านข่าวคือจังพ่อพ่อแม่แม่ ที่ได้ฮู้ๆนำกันเนาะพี่น้องคะได้รู้ข่าวเหมือนกัน เมื่อคืนนี้แม่บัวก็ติดตามช่องทางส่วนตัวของพี่หมอนอิงก็ ให้กำลังใจลูกสาวคนนี้น่ารักมากค่ะ พี่หมอนอิงออกมาโพสต์ว่า เป็นอย่างคือไปว่าให้แม่หน่อยเนาะคงคงจะมีแบบตอนแรกก็คือพี่หมอนอิงอ่ะโพสต์ขายของออนไลน์เนาะตอนแรกแม่บัวก็นึกว่าเป็นคอนเทนต์ค่ะ เพราะว่าพี่หมอนอิงนี่เขาจะเพาะชอบโพสต์อะไรแบบว่าเล่นแบบประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอมาเจอโพสต์ที่สองแม่บัวก็อ๋อถึงบางอ้อแล้วก็ทีนี้ พี่หมอนอิงเป็นคนที่ต้องมีถือถือว่าเป็น ถ้ามองถ้าแม่บัวมองว่านี่พี่หมอนอิงก็เป็นเดอะแบกของบ้านจริงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าครอบครัวพี่หมอนอิงก็ที่พ่อพ่อแม่แม่รู้ก็คือพ่อไม่สบายคุณแม่ก็ไม่สบายอยู่ แล้วก็มีน้องที่ไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าพี่หมอนอิงก็เป็นคนที่ไม่เคยออกปากไม่เคยอะไรใครเลยนะคะ มีเห็นว่าสิปักตะกร้าขายของแม่บัวก็นึกว่าเออเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่นสิขายของเนาะแต่ว่าพอมาเจอโพสต์ที่สองนี้ ก็เห็นอีหลาโพสต์ว่า พี่หมอนอิงโพสต์ว่า อย่าไปว่าแม่หน่อยเด้ออย่าไป คือมีน่าจะมีแฟนคลับที่ทักเข้าไปส่วนตัวหาแม่หน่อยนะคะ ว่าทำไมไม่ช่วยน้องหมอนอิงทำไมไม่ช่วยครูหมอนยังสั่นจังสี่ แล้วพี่หมอนก็เลยบอกว่า อย่าไปว่าให้แม่หน่อย อย่าไปว่าให้อีหลา เพราะว่าแม่หน่อยช่วยตลอดให้ตลอดแล้วที่เราเห็นเห็นรู้ๆกันก็คือพี่หมอนอิงก็จะโพสต์ตลอดว่าดีใจ ที่ได้มาอยู่กับครอบครัวรถตู้ดีใจที่ได้มาอยู่กับแม่หน่อย กับน้องอุ๋งอิง เพราะว่าพี่หมอนอิงเนี่ยเคยบอกตลอดว่าเหมือนถูกหวยทุกวันพี่น้องคะ เหมือนถูกหวยทุกวันพี่หมอนอิงเป็นคนที่น่ารัก ไปเจอตัวจริงพี่หมอนอิงก็เป็นคนน่ารัก support น้องดูแลน้องทุกอย่างค่ะพี่น้องคะ คือเรื่องทุกเรื่องที่มันเกิดมามันมันมันมีเรื่องต้องเกิดมันมีเหตุ บางคนก็ว่าเป็นอย่างพ่อแม่เพิ่นก็มีเงินเดือนคือได้ยืม คือทุกคนแต่ละครอบครัวก็จะมีเส้นทางมีปัญหาของแต่ละครอบครัวนะคะ แต่ว่าพี่หมอนอิงเพิ่นก็จัดสรรปัญหาของเพิ่นเองมาตลอดบ่เคยบอกบ่เคยบอกให้ผู้ใดฟังเนาะพี่น้องคะ แต่ว่าเรื่องนี้พี่หมอนอิงก็เพิ่งจะทราบเพิ่งจะรู้เหมือนกัน ถ้าเฮาอยากซอยเฮาก็อย่าไปโพสต์ไปว่าให้เพิ่นเด้อพี่น้องอย่าไปคอมเมนต์ว่าให้แม่หน่อยจังซั่นจังซี่ ทุกคนไม่ผิดแล้วก็ไม่มีใครผิดด้วย แต่ว่าถ้าวันไหนเหมือนพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสพูดว่า ถ้าอยาก support ก็คือ support โดยการซื้อของที่พี่หมอนอิงปักตะกร้าเฮากลับมารอเบิงว่าพี่หมอนอิงเพิ่นสิขายอีหยังแน่ เข้าไปในช่องทางของเพิ่นช่องทางต่อต่อช่องทางส่วนโตเพิ่นทักซื้อของเพิ่นนี่คือสิ่งที่เราช่วยได้ดีที่สุดนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าพี่หมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่ไม่ไม่ยอมที่จะ ขอความช่วยเหลือจากใครง่ายๆแม่บัวดูก็รู้ว่าคือเห็นลูกสาวเห็นพี่หมอนอิงตั้งแต่เข้าเริ่มเข้ามาอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องคะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่รักน้องรักแม่หน่อยรักครอบครัวรถตู้รักครอบครัวพ่อเอก เพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าไปว่าให้พ่ออย่าไปว่าให้พ่อเอกอย่าไปว่าให้แม่หน่อยอย่าไปว่าให้ น้องอุ๋งอิ๋งอันนี้คือ นางออกมาพูดกลางอกพูดเลยว่า มันเป็นปัญหาของเพิ่นเพิ่นก็จัดแจง เบิ่งแยงไปในครอบครัวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะทุกคนทุกบ้านมีปัญหาหมดอยู่ที่ว่าใครจะจัดสรรแบ่งปันยังไงจัดสรรเวลายังไงเอาใจช่วยกันดีที่สุดแล้วก็สนับสนุน support ดูแลนะคะเพราะว่าพี่หมอนอิงก็เป็นคนน่ารักค่ะพี่หมอนอิงว่าสิขายอีหยังขึ้นสักอย่างนี่พี่น้องคะแม่บัวเชื่อแน่ว่า รับรองขายดีขายดีขายดิบขายดีแน่นอนค่ะพี่น้องคะเฮาก็มารอติดตามกันเบิงแต่ตอนนี้เฮาก็ ที่ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือพี่หมอนอิงก็ปฏิบัติหน้าที่ปกติเหมือนเดิม ทุกอย่างนะคะแล้วก็เฮาก็สาธุบุญกับครอบครัวแม่หน่อยที่ได้ทำบุญกฐินครั้งนี้ผู้ใดมีโอกาสก็ไปเบิงไปเที่ยวไปทำบุญนำแม่หน่อยนะคะน้องอุ๋งอิ๋งทำบุญกฐินปีนี้เป็นปีที่สามแล้วค่ะพี่น้องคะ อนุโมทนาบุญขอให้อีหลาร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องคะแล้วถ้าผู้ใดบ่ได้ไปเนาะ ถ้าใครไม่ได้ไปร่วมกฐินก็สามารถจอง ไปไปซื้อบัตรหน้างานเอ้ยซื้อ บัตรออนไลน์แม่บัวว่า เข้าไปในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทบัตรออนไลน์นะเขาดูคอนเสิร์ตนะพี่น้องคะถ้าจะทำบุญก็ทักเข้าไปในเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งถ้าจะดูไลฟ์สดให้ทักเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องคะแล้วก็ซื้อตั๋ว แม่บัวก็จองตั๋วไว้คือกันแต่ว่าแม่บัวไม่ได้ไปนะคะก็จองตั๋วไว้สองใบอยู่นะคะ ไปลุ้นรางวัลน้ำเพลินเนาะทำบุญน้ำเพลินร่วมทำบุญเราไม่ไปดูคอนเสิร์ตแต่เราจองตั๋วก็เหมือนเราร่วมทำบุญไปด้วยนะคะพี่น้องคะ พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พ้อกันซ้ำนี้สักก่อนเด้อขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญผ่านพ้นทุกอย่างไปด้วยดีนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะชัย เดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า